ดีมีแฮงเด้อลูกเด้
โดยเหลียวเบิ่งกล้องดูพ่อใหญ่เพิ่น
อ เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อลูกเด้ออยู่
โดยอาสาธุสมพรปากเนาะ
โดยขับไปอย่าง
เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี
ดี
สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนพี่น้องเอ้ยพอช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าเนาะ ขึ้นแต่หน้าก็ฟ้าวมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะฟ้าวมาเป็นนั่น สายบุญหรือว่าสะพานบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ดี ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านโพนสว่างพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต เนาะมื้อนี้ก็สิเข้ามาหาอัน พ่อใหญ่สูนทรนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะนี่เด้ ได้ซื้อซีดมาให้เพิ่นเบิ่งเดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิจกออกให้เบิ่งว่ามันหน่อยมันหลายเท่าใดซื้อซีนแห้งมาให้พ่อใหญ่สูนทร อายุ85ปีที่เพิ่นมีเมียเด็กนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสิค่ำสิมืดเนาะ เฮาก็ฟ้าวมาแล้วก็สิฟ้าวเมื่อนะเพราะว่านาก็ยังดำบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
เอาก็ขึ้นแต่เวียแล้วก็มานี่เลย
เนาะ คือแต่เวียกก็มาเลยเพราะว่า เพิ่นเฮาเป็นสะพานบุญให้มันก็ย้านมันเฮิงอะนะพี่น้องเอ้ยถ้าสิรอให้
จักมือ
ดำนาแล้วก็ย้านมันเฮิงห้วย2มื้อ3มื้อแล้วบ่จักเพิ่นฝากเงินมานะเนาะ ไปลง
ไปดิไปได้
เปิดแล้ว
โอ้ยเจ็บเป็นอ่อนแอดีแล้ว
เจ็บหยังเหรอพ่อใหญ่
โดย
เฮ็ดหยังอยู่นี่
นอนอยู่เจ็บเลย
เจ็บแอว
เจ็บหมดต้นตัวนี่
โอ้เมียไปทางใดนี่
เนี่ยมันก็ไปให้รับจ้างดำนา
ไปรับจ้างดำนาอยู่ไสอะนะ
จักบ้านไหนมันจัก
โอ้ได้วันเท่าใดไปรับจ้างดำนา เมียเพิ่นไปรับจ้างดำนาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้เจ้าน่ะ อยู่กับไผอยู่ผู้เดียวบ่
คนเดียวนี่แหละ
นึ่งข้าวท่าเมียบ่น่ะ
เมียบ่เชื่อก็นอนบ่เชื่อก็บ่ได้มา
โอ้เฮ็ดหยังอะน่ะคือว่าควรอุกเอาอยู่
นึ่งข้าวอุ่นข้าวเย็น
หึ
โอ้ยเจ็บรอได้ลูกเอ้ย
เจ็บบ่นอนแน่ๆอีกแล้ว โอ้โรคผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย
เจ็บหมดยากินเนี่ย
อันนี้นะ
โอ้ยเจ็บ
โดยนี่ไม้ให้ลูกนี่
สบายดี
โดย
โอ้ยเจ็บ
เบิ่งนั่งอยู่หั่นแหละเจ้าฮะ
ก็เฒ่าแล้วเป็นไปนะลูกเอ้ย
บ่ตีแหละโรคผู้เฒ่าโรคชราผู้เฒ่าเนาะ
เนาะ
เฮาก็ต่อไปก็สิเจ็บคือกันกับเจ้าหั่นแหละ
เอ้ยน่ะ
เจ็บบ่นอนในนี่
จักปีเลยลูกนี่
36
โอ้ข่อย80ปลายแล้ว
80ปลายบ่
แล้วซุมื้อนี้เจ็บไปดำนา
คู่มื้อนี่ก็ยังเจ็บได้พอตุ
เออแม่น
ดำนาคือกัน
บ่คนอนุญาต
โดย
ถ่ายเบาเรื่อง
บ่
แดง
ของมาฝากมาต้อนนี่
สาธุ
เอาสาธุพี่น้อง นี่ญาติเพิ่นบ่มีของกินสิกินหยังมื้อนี้กินแลงกับหยัง
ลวกผักนี่มะเขือ
เลือกผักอีกเลย ผักเพิ่นน่ะกินบ่บดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> เมียบ่นี่
ลวกผัก แม่น
ลูกดิ
ลูกอยู่เฮือน
จะใหญ่ทำได้แหละสาธุบุญคุณ ดีมีแห่เด้อลูกเด้
โดยเลี้ยวเบิ่งกล้องดูพ่อใหญ่เพิ่น
อ เจ็บจะได้ใครจะมีเด้อลูกเด้
โดยอาสาธุสมพรปากเนาะ
ออยู่ โดยขัดขยัน
เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี
อยู่ดี โดยให้ขังให้มีให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีไม่แห้ง
โดยนี่ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
กา แบบว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ย
แมน
เอาใส่นี่คือเก่า
โอ้กิน ฮะ คือปลูกนี่แหละปลูกผักนี่แล้ว
เอา
มาเผ็ดมะเขือมะบวบลวกกิน เจียวกิน้
โอ หนึ่งเขาแม่นไฟแม่หม้อเลยบ่
หมอ
เด้ลูกสาวเพิ่นหันกล้องไปเบิ่งนี่สบายดีป้าลุงด้วยนาง
นี่ <laughs> สบายดีไหมลูกสบายดีไหมลูก
สบายดีป้าลุงได้ไหม
ไว้พักแม่พักแม่
เร็ว
พ่อใหญ่บายเงินไหนไอ้บ้าบายเงินไหน
ฮะ สบายดีป้าลุงเร็ว
สบายดีลูกนี่ นี่สบายดี ฟังกพ่อแม่
สบายดีกล้องมึงดูฮะ
นบบน
แล้ว
นั่นนะบอกบ่พัง
กันบัดนี้ แล้วกันคนปานว่าคนในป่าในดงเลยลูกเพิ่นก็ดี
เออน่า คนบ่เคยเห็นบ้านเห็นเมืองจากเถื่อเนาะ
แล้วเขาโรงเรียนอยู่บ่อยนาง ซื้ออย่างไรก็ประตู
ไอ้อ้อย
น้องอ้อย
โดย
อันนี้คือเงินส่วนที่เหลือเด้อ 150,000เด้อ
โดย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 สาธุ
เพราะว่าเพิ่นฝากเงินมาให้นะ500 บาทพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
สาธุ
เป็นได้อันไข่กับมันมาม่าเอามาให้มื้อน่ะเบิดแล้วบ่กินเบิดแล้วบ่
ยังช่องเช้ามากินตลอดกินทุกมื้อกินทุกมื้อเลย
ยังเนาะ โอ้ยังมันเบิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
กินอันนั้นแล้ว
โอ้ยังบ่ทันเบิด เมียไปดำนารับจ้างนี่ได้มื้อเท่าใด
จักมือ7 8 10 800บ่หรือ80บ่จักน้ำเพิ่นได้
700-800 บาทผู้บ่
โว้ย <laughs> ไปได้700-800
<laughs>
บาทมันก็โย ก็รวยแล้วเนาะ
ได้ เลย
บ้านเฮา
บ้านเฮามันบ่ได้เว้าเมืองไทยก็ยังบ่ได้นะ700-800เนาะ
แม่น
สุดๆก็บ่เกิน500
ฮอดที่บ่หาบ่
จักแล้วบ่ได้ไปจักเทื่อ
ข้าวกินน่ะเบิดแล้วบ่หรือไปซื้อมาแล้ว
ชื่อมาแล้ว
โอ้ยังกินอยู่เนาะ
ยังได้อยู่10 ชาวโลนี่แหละ
โดย ไข่ได้กินเบิดแล้วบ่ไข่
กินหมดแล้ว
อ๋อ
พูดปันให้ไม่เท่าแน่
โอ้ ปลากระป๋องได้เบิดแล้ว
ปลากระป๋องก็หมดให้เพิ่น
ให้แม่แบ่งแม่เฒ่ากินนำ
ไม่เท่ากินน้ำกินผู้เดียวก็บ่ได้
โอ้มักอันนี้แล้ว มักบวบเราพี่น้องเอ้ย
เอาเลยไปแกงแค่น้ำใหม่เอาไหม
มักบวบเรา
ปิดเอาลูก
พี่นางมานั่งน้ำพอพี่แล้ว
มานั่งพี่มานี่ไป
ได้บ่าวซื้อ
มาพี่มาพี่พังกลมพอมาพี่ เอาแล้วอีนี่
<laughs>
โอ้ยงู
ได้อาบน้ำอยู่บ่นี่นาง
จักน้ำมันและนางนี่นางน้ำพอนี่ นี่น่ะคนดูนี่นางนี่นางได้ดีเลยนางดี
สบายดีบ่ลูก
สบายดีสบายนบนบสบายดีสบายดีนี่ สบายนบแม่นนบบอกให้นบนี่นบนี่เอาแหละนบนบดีๆสบายดีนี่ก็พอนี่สบายดี
เด้อกระสั่งว่าเป็นหยัง
นี่
นั่นบอกกะนบ
น้อย
ยังบ่กล้าอยากอาย
ย่าน
ลูกสาวเดียวเราก็
ลูกสาวเดียว ຢູ່ນຳ
ບໍ່ໄດ້ໄປ ບໍ່ ຄືບໍ່ໄປດຳນານຳແມ່?
ແມ່ໄປປະແຕ່ເຊົ້າ ແມ່ໄປຕື່ນແຕ່ເພິ່ນນອນຕື່ນສວຍເດ້.
ໂອ້
ຢູ່ນຳພໍ່.
ໄປໄກບໍ່ ຫຼືດຳໃນບ້ານນີ້?
ບ້ານຕຸ່ມພຸ້ນ.
ໂອ້ ໄປດຳຢູ່ບ້ານຕຸ່ມ.
ບ້ານຕຸ່ມພຸ້ນ ບ້ານຕຸ່ມ.
ໂດຍ ໂດຍ ຍ່າງລັດໄປບໍ່?
ລົດມາເອົາ.
ໂອ້ ລົດເຂົາມາຮັບ.
ແມ່ນ ລົດມາຮັບ ລົດມາສົ່ງ.
ໂອ້ ເຂົາແບບເຂົາມາຫາເອົາຄົນດຳນາເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຜຊິໄປກໍໄປຫັ້ນນະ.
ຄູ່ມື້ເດ້ ບາງເທື່ອກໍຫຼົກກ້າ ບາງເທື່ອກໍດຳນາ ຍາມກ່ຽວເຂົ້າກໍກ່ຽວເຂົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ພໍໄດ້ໄປຊັ້ນແຫຼະ ຊື້ປາແດກແປ້ງນົວ.
ໂດຍ ກໍຄືເຮົາໄປໃນນີ້ກໍໄປກິນນຳເຂົາເນາະ.
ແມ່ນ. ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ ກິນນຳເຂົາ ຢູ່ນຳເຂົາໝົດນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄ່ຳມາຈະໄປກິນເຂົ້າເຮືອນ.
ໃຄຢູ່ ຫາກເຈົ້ານະດຳນາບໍ່ໄດ້ແລ້ວບໍ່ຕາ?
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຍອມແລ້ວ.
ຈັ່ງບໍ່ໄປດຳນຳເມຍ.
ໂດຍ <laughs> ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຍອມແລ້ວເນາະ.
ໂກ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 .
ໂດຍ 85 ປີ ພໍດີໄປເປັນພາລະເຂົາຊື່ໆເນາະ.
ແມ່ນ ເປັນບອຍເຂົາເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ຈະນອນໄປບັດຊິບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານແຫຼະ ເຂົາຊິພາເຈົ້າໄປຫາໝໍອີກແລ້ວ.
ແມ່ນ. ເຜີໆໄປຍ່າງໄປຍ່າງມັນນີ້ ພໍລົ້ມມັນນີ້ ບາດມັນນີ້.
ໂດຍ.
ພະລາດນີ້ນະ ນີ້ ເຂດຊອກທາງກັບຕຽງນີ້ ເປັນວິນເດ້. ຈົນມຶນໝົດເລີຍ ສອງສາມມື້ພຸ້ນ.
ເປັນວິນ.
ໂດຍ.
ບໍ່ວ່າແລ້ວ ໂລກຜູ້ເຖົ້າເນາະ.
ເຖົ້າແລ້ວ
ສະຫຼົງສະລາ
80 90 ແລ້ວ 80 ປາຍແລ້ວ ເຮັດໄດ້ຊັ້ນ.
10 ປາຍຍັງແຂງແຮງ.
ໂດຍ ນັ້ນແຫຼະ ຊີ້ນກໍຍອມກິນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຍອມກິນນັ້ນແຫຼະ ຊຸມເຈົ້າຫາ ມັນແຮ່ງບໍ່ມີຜູ້ຫາ ເຈົ້າກໍເຖົ້າແລ້ວ ຫາຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຍອມເຮັດແຈ່ວເຮັດຫຍັງໄປແລ້ວ.
ໂດຍ ຫາຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ລາວກໍເຖົ້າແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຖົ້າແລ້ວ 80 90 ແລ້ວລູກເອີຍ ເຮັດໄດ້ຊັ້ນ.
ໂດຍ ມີແຕ່
ໄປມາໄດ້ຍ່າງໄປນີ້ ໄປທາງລົດກໍຢາກລົ້ມເລີຍນະ.
ມີແຕ່ແບບວ່າອາໄສກິນນຳເມຍ ໃຫ້ເມຍຫາ.
ແມ່ນ ເມຍໄປດຳນາໄດ້ມື້ລະ 10 20 ພັນ.
ເມຍໃຫ້ກິນ.
ເຂົ້າກໍໄປໃຊ້ກິນເຂົ້າເຈົ້າຫັ້ນຍັງໄດ້ຢູ່ລະ 10 ປາຍໂລປານນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໝົດແລ້ວ.
ໄດ້ໝາກແຕງປູກນະ ໄດ້ກິນແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ເປັນ ເພາະມັນເນົ່າໝົດນີ້ ບໍ່ເປັນເນາະ ແຕ່ມາບວບນີ້ເດ້.
ຫັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າກໍປູກຜັກປູກຫຍ້າຫັ້ນແຫຼະ ພໍໄດ້ເກັບກິນເນາະ.
ໂດຍ ມະເຂືອມະແຂ້ງໄປເຮັດແລ້ວ.
ເຈົ້າກໍມີນາຢູ່ບໍ່ພໍ່ຕູ້?
ບໍ່ມີໃດ.
ເມຍກໍບໍ່ມີບໍ່?
ເມຍເພິ່ນຂາຍມາເດ້ນີ້ ເຖົ້າ ແມ່ເຖົ້າ.
ແມ່ເຖົ້າມີນາຢູ່ ແມ່ເຖົ້ານະ?
ມີ ເພິ່ນຂາຍມາແລ້ວ.
ເມຍຂາຍເບິດ?
ແມ່ເຖົ້າແລ້ວຂາຍ.
ຂາຍເຮັດຫຍັງ?
ໂອ້ ແຕ່ພໍ່ເຖົ້າຍັງຢູ່ພຸ້ນແລ້ວ.
ໂອ້
ນີ້ກໍດິນເພິ່ນໝົດແລ້ວນີ້ ຂາຍໝົດແລ້ວ.
ໂອ້ ຫາກດິນ ອັນນີ້ນະດິນເພິ່ນເບິດ ແຕ່ວ່າຂາຍເບິດແລ້ວ.
ແມ່ນແລ້ວ ຂາຍ 30,000 ບາດຕະກີ້ນະ.
ໂດຍ.
ນີ້ຂາຍໄດ້ເປັນແສນ.
ໂອ້ ລົດ ດຽວນີ້ດິນເພິ່ນນະ ພໍແຕ່ຢູ່ໃນເຮືອນ ລົມເຮືອນນະບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຂ້ອຍກໍອັນນີ້ນີ້ຂອງເງິນລັດໄດ້ເຊື່ອນີ້ເດ້.
ໂດຍແມ່ເຖົ້າເຈົ້ານະເພິ່ນໄປຫາຫຍັງພໍ່ຕູ້ແຕ່ລະມື້ຫາຫຍັງກິນຫຍັງ?
ຢູ່ຫາລ້ຽງງົວ.
ໂອ້ ໄປລ້ຽງງົວຮັບຈ້າງບໍ່ ຫຼືງົວລາວເອງ?
ງົວລາວເອງ.
ໂອ້ ໃຄຢູ່ຍັງມີງົວເນາະ.
ງົວສອງສາມໂຕນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ເພິ່ນມີລູກຈັກຄົນ?
ຫວຍຫຼາຍເດ້ ໄປຢູ່ເມືອງໄທມາເດ້.
ໂອ້ ສະແດງວ່າເພິ່ນກໍ
ອາໄສກິນນຳລູກ.
ກິນນຳລູກນຳເຕົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າລູກໄປຫາເງິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຍັງດີຢູ່ມີຜູ້ສົ່ງເສຍເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້ານີ້ຕິ?
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ຄັນເມຍບໍ່ຫານີ້ແລ້ວໂລດເນາະ.
ຕາຍ.
ຕາຍຢ່າງດຽວ.
ຕາຍຢ່າງດຽວ. ນີ້ເຂົ້ານີ້ໄດ້ມື້ນີ້ໄປຊື້ເຂົ້າມາກິນເທື່ອລະໂລ.
ໃຫຍ່ໄວເດີອີນາງ. ໄປຫາ
ໄປຢູ່ນຳບ່າວເດີ.
ຫາເງິນຫາຄຳລ້ຽງພໍ່.
ເກັ່ງໆ ມັນຊິຮຽນຫຍັງ
ນາງອ້ອຍບໍ່?
ນາງອ້ອຍ.
ນາງອ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບເບິ່ງນ້ອງກໍຊິແບບວ່າເປັນຄົນກໍຊິຫົວອ່ອນແດ່ ບໍ່ຈັກແຫຼະ. ແມ່ນ. ເບິ່ງນ້ອງກໍດີ.
ບໍ່ເລິກບໍ່ແຫຼມນັ້ນ ຄົນໂງ່ຄົນ
ໂອ້ ໄຟນີ້ເພິ່ນດຶງມາແຕ່ເຮືອນແມ່ເຖົ້າເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ບັດເວລາເສຍເດ້ ສິ້ນເດືອນມາເດ້ ຊຸມເຈົ້າໄດ້ອອກນຳລາວຢູ່?
ເອົານຳເພິ່ນ ເອົານຳເພິ່ນ.
ໂອ້
ເພິ່ນບໍ່ມາ ມັນເອົາ ບໍ່ໄດ້ອອກ 2 ເດືອນແລ້ວ ເພິ່ນ
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາເກັບນຳບໍ່?
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເກັບນຳ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຖາມນຳລູກເຂີຍບໍ່ລະ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຖາມ. ເພິ່ນກໍໃຊ້ເງິນລູກມາແຕ່ຕ່າງປະເທດເດ້ເນາະ ໄທ.
ໂອ້ ໂດຍໆ ໂອ້ ລູກຝາກມາແຕ່ເມືອງໄທນະບໍ່?
ແມ່ນ ເທື່ອລະໝື່ນສອງໝື່ນພຸ້ນແຫຼະ ລູກຝາກມາ.
ໂອ້ ສະເພາະແລ້ວ
ເພິ່ນໄປໃສນາງ? ຫາແມ່ບໍ່?
ເພິ່ນກໍພໍໄດ້ກິນນຳລູກນຳເຕົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍດີຄືກັນພີ່ນ້ອງ ລາວກໍແບບວ່າມີຜູ້ສົ່ງເສຍລາວວ່າຊັ້ນຊະ ລູກ
ກໍຄ່ອຍໄດ້ເບິ່ງລູກກໍຢູ່ໄກຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ໂຕຍຜູ້ຊະມວຍຜູ້ເຮັດໄດ້ຜູ້ ຈັກຫຍັງຫຼືຕາຍບໍ່ຈັກ ພໍ່ແມ່ຊິຮູ້ວ່າຕາຍແລ້ວ ຍັງອ້າຍນ້ອງ
ເຂົາບໍ່ຕິດຕໍ່ມາເລີຍ.
ບໍ່ ພົວພັນກັນບໍ່ໄດ້ເລີຍນະ.
ສະຫຼຸບແລ້ວນະ ພໍ່ຕູ້ນະມີລູກຈັກຄົນ?
ລູກອັນ
ລູກກັບ ບໍ່ ລູກກັບເມຍເຈົ້າທີ່ຜ່ານມານະ.
ມີສາມສີ່ຄົນ.
ສາມສີ່ຄົນ.
ຢູ່ສະຫວັນນີ້ຜູ້ໜຶ່ງນີ້.
ຫາກເຂົາຕິດຕໍ່ຈະມາຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ສະຫວັນນີ້ຕິດຕໍ່ຢູ່ສະຫວັນ ປາກເຊຜູ້ໜຶ່ງນີ້.
ໂດຍ.
ຢູ່ທ່າແຂກຜູ້ໜຶ່ງນີ້.
ໂດຍ. ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ມາ.
ໄປໄທຜູ້ໜຶ່ງ ໄປເອົາຜົວໄທເດ້.
ໂດຍ.
ຍິງສອງຊາຍສອງນະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເຂົາກໍຕິດຕໍ່ມາຫາພໍ່ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ເຫັນເລີຍເດ້ 2-3 ປີແລ້ວ.
ອໍ ນຶກວ່າຖາມຂ່າວ ຖາມຂ່າວຫາພໍ່.
ຖາມວ່າບໍ່ຈັກວ່າພໍ່ທີ່ຢູ່ໃສ.
ບໍ່ໄດ້ສົ່ງເງິນສົ່ງຄຳບໍ່?
ແມ່ນ.
ແບບ ຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີລູກຫຼາຍກໍແບບວ່າເພິ່ນກໍໄປເລື້ອຍໆນະ ບໍ່ເປັນຫຼັກເປັນແຫຼ່ງນະ. ແມ່ນ ມີຜູ້ໃໝ່ໄປເລື້ອຍໆແລ້ວ
ເຂົາກໍບໍ່ສົນແລ້ວ ເຂົາໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຢູ່
ເອົາ ເຂົາກໍຊິໂທດວ່າພໍ່ຕູ້ນະບໍ່ແພງເຂົາ.
ແມ່ນ.
ຖິ້ມເຂົາປະເຂົາຫຍັງໄປແນວ ປະມານນີ້.
ແມ່ນ. ມາບາງຄົນ ບາງກໍຢູ່ສຸວັນນີ້ກໍມາຢູ່ ບາງເທື່ອມັນ
ໂດຍ ຖ້າລູກບາງຄົນແບບວ່າ
ບາງຄົນກໍມາ ບາງຄົນກໍບໍ່ມາ.
ແບບເຂົາຄິດໄດ້ນະພໍ່ຕູ້ ແບບເຂົາຄິດເຖິງ
ແມ່ນ ແບບເຂົາຄິດເຫັນວ່າຄຸນ
ບຸນຄຸນເຮົາ ຄຸນພໍ່ຫັ້ນນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ທີ່ວ່າໄດ້ເຮັດໃຫ້ເຂົາສ້າງເຂົາອອກມາຫັ້ນນະ. ແມ່ນ ເປັນຜູ້ເປັນຄົນ ເຂົາກໍຢາກຕອບບຸນແທນຄຸນພໍ່ຫຍັງປະມານນີ້ ເຂົາກໍຕິດຕໍ່ມາ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ບາງຄົນເຂົາກໍຄິດຄຽດເຂົາຊັງແນວນີ້ ເຂົາກໍ
ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຄຽດບໍ່ໄດ້ຊັງ ແຕ່ວ່າເຮົາພົວພັນກັນບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ ໂອ້ ເຂົາກໍ
ພົວພັນກັບເຮົາບໍ່ໄດ້ ສົມມຸດວ່ານາ. ຄືຄົນທີ່ຕິດຕໍ່ຫາກັນບໍ່ໄດ້ ຈັກຢູ່ໃສກິນແນວໃດ.
ໂດຍ ໂດຍ ແລະບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ຢູ່ຄົນລະບ່ອນອັນນີ້.
ໂອ້
ພໍ່ກໍຢູ່ນຳລູກນຳເມຍ ຢູ່ນຳບ້ານນຳເມືອງ ຢູ່ນຳແຕ່ການຈັດຕັ້ງ ເສຍໄປຢູ່ເປັນນັ້ນແຫຼະ ໄປແຊງພໍ່ບ້ານດູແລເບິ່ງແຍງ ເຈັບເປັນກໍໄດ້ນາ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ທັງຄົນຜູ້ດຽວ ຜູ້ດຽວແລ້ວກໍບໍ່ມີພໍ່ມີແມ່ ມີອ້າຍມີນ້ອງ ບ້ານເກີດເມືອງນອນໄປຢູ່ໄກແດ່ ຢູ່ສະໝວຍ ຢູ່
ແຂວງສາລະວັນ.
ແຂວງສາລະວັນ.
ໄອ້ຝົນບໍ່ໄດ້ຕົກຈັກມື້ໄອ້ພໍ່ຕູ້?
ໂອ້ຍ ເທົ່າມື້ນີ້ແຫຼະ ວານນີ້ກໍຕົກວານນີ້.
ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ວານນີ້ຕົກໄດ້ ວານນີ້ໂດຍ.
ໂອ້ ເມຍເພິ່ນມາຄ່ຳອີ່ຫຼີເນາະ ຈົນຊິ 6 ໂມງກໍຍັງບໍ່ມາຢູ່ປານນີ້.
ໂອ້ ເພື່ອເຂົາຂຶ້ນເນາະ ພໍແຮງກໍດຳນາມັນເລັວໆເດ້.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮົາກໍດີໃຈເນາະ ທີ່ວ່າທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາເປັນສະພານບຸນໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາເມືອ
ໄຂ້ຢ່າມີເດີລູກເດີ ທັງຜົວທັງເມຍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ຄ້ຳໃຫ້ຄູນ.
ໂດຍ ສາທຸ ສາທຸ
ສາທຸ
ສາທຸ. ສົມຜົນປາກເຈົ້າກໍຂໍໃຫ້ພອນນັ້ນຍ້ອນກັບໄປຫາເຈົ້າຄືກັນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງວ່າຊັ້ນຊະ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ
ເນາະ ລວມທັງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຄືກັນເນາະ ທີ່ໃຫ້ເຮົາເປັນສະພານບຸນ ກໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ເພິ່ນລ່ຳເພິ່ນລວຍຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເນາະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ທັງງານຄອບຄົວ ແລ້ວກໍຍາດພີ່ນ້ອງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຊັ້ນແຫຼະພໍ່ຕູ້ເອີຍເນາະ ລູກກໍຊິຂໍຕົວລາເມືອບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເກີດວ່າຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຄົນໃດທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ
ໂດຍ
ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອ ຫຼືວ່າ
ທຸກຍາກ ພໍເຂົ້າກິນກໍແມ່ນເງິນພໍ່ເງິນລູກໃຫ້ແລ້ວ
ໂດຍ ຫຼືວ່າເມດຕາ
ຍັງເຂົ້າ 4-5 ໂລຢູ່ເນາະ.
ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນເຮົາກໍຍິນດີທີ່ຈະເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ກໍບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີງຕາມກຳລັງໃຜມັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ວ່າຊັ້ນຊະ ເຫັນວ່າສົມຄວນບໍ່ສົມຄວນກໍແລ້ວແຕ່ຊິພິຈາລະນາພີ່ນ້ອງ ໂອເຄເນາະ. ເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ມັນຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພື່ອຊິເມືອຮອດອີກນີ້ກໍເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີພໍ່ຕູ້ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ລູກຫຼານຢູ່ດີມີແຮງຄຳຄົນເດີ.